สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะจะเยี่ยมขนมจีน ใส่พริกใส่น้ำปลาร้าค่ะ เมนูแรกของเดือนค่ะ นี่ค่ะ หมูยอ ปูอัด ใส่ไปเลย นี่แหละ ใช้มือขยุ่มขยุ่ม ใครไม่กินจะเสียใจนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง นานมากไม่ได้กิน เหม็นเหม็นเหม็น กินก่อนลุงจะตื่น ลุงเข้างานบ่าย กินขนมจีน กินขนมจีน แซ่บๆนะคะเนาะ นี่ค่ะหน้าตา ไปไปกินกันพี่น้อง